นั่นมิสเตอร์เอ็มฉันต้องไปเจอเขา แล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคนเรามาอยู่ใน map ที่ชื่อว่า หนีนายเอ็มร้านอิเล็กทรอนิกส์ ในแอปใน obby ที่น่ากลัวที่สุดนะคะ ค่ะเอาเพื่อนล้ม อันนี้ก่อนหน้านี้เขาว่า เจอไอ้นายเอ็ม ก็ เราก็แตะตัวนายเอ็มคุณเอ็มอยู่ไหน คุณเอ็มหายไปนะเพราะว่า เขาขายพวกโทรศัพท์ พวกอิเล็กทรอนิกส์ iPad โน้ตบุ๊กอะไรพลังงานถูกปิดฉันต้องไปเปิดมันอีกครั้ง พลังงานปิดนะ อันนี้ไปห้องนี้เลยห้อง มันก็มืดหน่อยห้องนี้ โอเคพลังกลับมาแล้ว กลับมา ก็ทีนี้ให้เรา ช่องระบายอากาศเปิดอยู่ฉันน่าจะเข้าไปได้นั่นคือการเดิมพันที่ปลอดภัยที่สุด โอเคเราได้ไปห้อง ช่องระบายอากาศแล้ว นี่ ก่อนหน้านี้เราไปปิดทางมาออก ใช่ทางนี้แหละ ใช่ทางนี้ แล้วก็ระวังไอ้พวกนี้ด้วยนะ เอามาก็ลุยเลย เดี๋ยว ไอ้ควันก็โดนไม่ได้ เดี๋ยวนะ โอเค ได้ โอเคผ่านไอ้เหล็กเหมือนกันเหล็กขึ้นสนิมนะมันก็ไม่สามารถโดนได้อ่ะ เอ้าโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้ว เดี๋ยวมันเซฟอยู่พอดี หรือว่าเราผ่านอ่ะ โอ้ยเราผ่านแล้วอ่ะ ดูเหมือนว่าอันตรายฉันดี กว่าไม่ตก ระวังอันตรายนะ เฮ้ย ตุยก็ผ่านเฉยนะ มันดีแหละมัน ไม่ต้อง กระโดดใหม่ ตรงนี้มันมืดนะมืดมากเลยอะ นี่แล้วก็ มาแล้ว ก็ต่อไปเป็นห้องเก็บของ เข้าได้ ปิดไฟแล้วฉันมองไม่เห็นอะไรเลย ปิดไฟแล้วฉันมองไม่เห็นอะไรเลยฉันต้องเปิดมัน เปิดหาอะไรโอ้ไปไม่ได้นี่หว่า อ๋อเปิดไฟก่อนไหม เปิดไฟก่อน โอเค เปิดปุ๊บหากุญแจ เขาไม่บอกว่ากุญแจอยู่ไหนนะแต่ว่าต้องหาเอง ฉันพบกุญแจถึงเวลาที่จะใช้สิ่งนี้กับประตูที่ฉันเห็น โอเค กุญแจมาได้แล้วก็ ฉันถูกล็อกอยู่ฉันต้องการหากุญแจบางทีฉันควรลองเปิดกล่องบางกล่อง เปิดเจอแล้วเหรอ ตาวิ่งแล้ววิ่งแล้ว อ๋อเพื่อนกระตุยนะเพื่อนกระตุยเอ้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 ย ไปทางนี้ไหม ทางนี้ เอา ทางนี้ ก็ตรงไป ตรงไป ตรงไปแล้วก็ ขวา ขวาแล้วก็ซ้ายไหม ซ้ายซ้าย ทางซ้าย ทางขวา ก็เจอทางออกเขาวงกต นี่เจอแล้ว ดูเหมือนว่าห้อง หม้อไอ้น้ำบางชนิด อ๋อห้องนี้ตรงนี้ อ๋อที่ไอ้เหล็กนี่ ไอ้เหล็กตรงนี้ไหม โอ้ย กลัวตกอ่ะ แล้วก็ โอ้ย โอเคตรงนี้ผ่านนะ ลืมเก็บนะทั้ง10 อัน ก็ ไม่ได้เก็บเลย ของนายเอ็มนะ ตอนนี้ก็ระวังเหมือนกันนะ อุ๊บ มันก็ไม่ยากนะแต่ว่าต้องระวังอ่ะ โอ้ยตุยอีกเลยตรงนี้ โอ้ยอย่าตกข้างทาง นี่ได้แล้วได้แล้ว ขยับไป โอ้ยขยับไปนิดนึง ตุยเลย อย่าเอาใหม่เอาใหม่ เฮ้ย ผ่านแล้วเหรอ ไม่น่าเชื่อผ่านแล้ว ไม่น่าเชื่อกับตัวเองว่าผ่านแล้วอ่ะ โอเคก็ผ่านแล้วก็ขึ้นมานี่เลยเรา โอเค หยิบก่อน โอ้อย่าตกอย่าตก ถึงแล้วถึงแล้วเนี่ย เป็นทาง นี่เลย ไม่เจอใครเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ระวังร่วงนะ นี่ระวังร่วงด้วยนะ แล้วก็ ระวังไอ้แหลมเนี่ย มันจะทิ่ม ตัวเรานะ โอ้ยอย่าโอ้ยโดน อันที่สองก็โดนนั่น เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่ต้องหา นี่ได้อยู่ได้อยู่ ได้ได้ โอเค ผ่านก็ขึ้นบันไดไปจ้าบันไดก็สูงมาก สูงมากเลยบันไดเนี่ย โอเค เอา เพื่อนมา โอเค ให้เราปีนตรงนี้นะเป็นห้องอะไรอะ เป็นห้องเก็บอะไร พานน่ะ ห้องพานเนี่ย กระโดดเอาลง หลุด ลงไปข้างล่างเลย นี่เดี๋ยวเราอ้อมได้ไหม อะไรอ้อมได้ เราขึ้นมาแล้วที่ ลำเลียง พาน ตรงนี้เป็นบันได สั้นนะ เป็นผนังตรงนี้ นี่ สายพานลำเลียง เอา ต้องรีบกระโดดอ่ะ โอ้ยตกตก ตก มันเร็วอ่ะ มันเร็วต้องให้ไวอ่ะ หรือว่าให้เดินตรงนี้ก็ได้นะ ถ้าไม่อยากเดินตรงกลางอ่ะ นี่ ให้เดินนี้ตรงนี้ก็ได้นะ แล้วก็กระโดด แล้วก็กระโดด อย่าตกแล้วกันนะ นี่ก็ อุ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ ให้เราไปเดินขอบสีแดงตรงนี้ นี่ แล้วก็นี่ อุ้ย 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 มันสไลด์อะ สีแดงอ่ะ มันจะไม่สไลด์นะ แต่ว่า ระวังตกแต่ว่า อุ้ย อุ้ย เดี๋ยว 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 ไม่ทันตั้งตัว เดี๋ยวนะ ให้เราไปตรงนี้ใหม่ กระโดด เดี๋ยว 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 เอ้ย ไม่ได้อะ เอ้ย เอา ไปหน้า ไปหน้าเฉยอะ ลำเลียง เดี๋ยวเราลำเลียง อันนี้ได้อยู่ได้อยู่ โอ้โห กระโดดไม่ถึงอ่ะ มาเกย กระโดดไม่ถึงอ่ะ อือหือ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยว ยังได้อยู่ โอเค อือหือกว่าจะผ่านได้ ตรงนี้ให้เราไปสไลด์แล้วก็ให้ลงตรงกลางนะ โอเค แล้วก็ให้ลงตรงนี้ แล้วก็มีเลเซอร์อยู่ตรงนี้นะ มันยากตรงนี้แหละเลยนะ มันมีเลเซอร์อยู่นะ มีต้องให้กระโดดนะ กระโดดข้ามเลเซอร์นี้ไป อ๋อแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ ให้เดินเส้นสีแดงตรงนี้นะ ให้เดิน โอ้ย เดี๋ยวโดน ให้เดินตรงนี้ไอ้ขอบเนี่ย แล้วก็กระโดดไป เนี่ย โอ้ย นี่ได้แล้ว พ้นหัวเราไหมอ่ะ น่าจะไม่พ้น โอ้ย ลืมเติมตัว นึกว่าลงสไลด์ซะแล้ว ถ้าลงสไลด์มัน ถ้าลงตรงกลางอ่ะ มันจะไม่ผ่านอยู่นั่นแหละ ให้เรา ทำแบบนี้ให้เดินที่เส้นสีแดงตรงนี้นะ แล้วก็กระโดด นี่อ่ะ แต่ว่าต้องระวังด้วยนะ อุ๊ย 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 คราวนี้ ไอ้แมปนี้เราต้องใจเย็นหน่อยนะ อย่าใจร้อนนะ อุ้ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เฮ้ย เรา ไป ตรงนู้นอีกแล้ว โอเค โอเค เหลือ โอเค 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 ผ่านแล้วครับ กว่าจะผ่านได้อะตรงนี้ แล้วก็ให้เราขึ้นลิฟต์นะ ให้เริ่มลิฟต์ได้เลย โอเค ลิฟต์ให้เป็นสีเขียวก่อน เอา โทรศัพท์ก็ หล่นมาจากข้างบน ก็ถึงแล้ว ฮะ เฮ้ย เฮ้ย นายเอ็มมา นายเอ็มมา โอ้ย ไม่ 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 ตอนจบ โอ้โห น่า ไล่ตามใกล้ชิดขนาดนี้เลย แล้วก็ถึงรถแล้ว รถมินิบัสนะ เมื่อกี้ไอ้นายเอ็มมันไล่ตามเราอ่ะ เพราะแล้วอ่ะ ต้อง นายเอ็ม มันหายไปก่อนหน้านี้ไหม สุดท้ายมาดักรอเราอยู่ข้างหน้า ก็ถึงบ้านเราแล้ว ก็คือที่ จบเกมของเรานะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ตรงนี้รถมินิบัสเราก็จอดตรงนี้ ลองไปดูว่า ถ้าเราผ่านแล้วมันจะ ยังมีอีกไหมนะ โอ้ ไกลมากอะตรงนี้ อ๋อ พอเราผ่านแล้ว เราเข้าไม่ได้แล้วนะ ให้สำหรับคนที่ยังไม่ผ่าน นี่ อ๋อ ยังได้อยู่ ยังได้อยู่นะ แต่ว่าถ้าไปถนน เมื่อกี้ มันล็อกเหรอเมื่อกี้ ว่ามันบั๊ก อ๋อ ยังได้อยู่ พอเรามาอยู่ที่เราเคยมา ที่เราเคยผ่านอะ มันจะไม่มีแล้วนะ นายเอ็มอะ โอเค ก็จบเกมเป็นแค่เท่านี้นะคะ